วันที่ 5 กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ 12 นาฬิการับแจ้งจากกู้ภัย ว่ามีรถไถบ้านลงข้างทาง บริเวณหน้าสวนเกษตร อินทรีย์เพชรจินดา อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ จึงส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ พบประชาชนมุงดูอยู่ 2-3 คน ในที่เกิดเหตุพบ ป้าย ทางเข้าสวนเกษตรอินทรีย์ได้รับความเสียหาย และก็ต้นยูคาอีก 2-3 ต้นถูก ชน ตัดขาดลงข้างทางเกียบชนเสาไฟฟ้า พบเป็นรถยนต์โตโยต้าไทเกอร์สีเขียว เป็นรถแก่งัวไปขาย ของไทบ้าน ทราบภายหลังว่าเป็นรถของนายบุญยอด ไทบ้าน โคกสนามพ่อค้างัวชื่อดัง มากับภรรยาและก็หลานสาวอีกหนึ่งคน ทุกคนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย มีแต่หลานสาวที่ เจ็บขา มันไปงัดกับ ต้นไม้ยูคา ทุกคนมีสติสัมปชัญญะครบ 100% กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล ทราบภายหลังว่า นายบุญยอดได้ขับรถมาจากทางบ้านสะพานหินเข้านาบอน เกิดมีอาการง่วงและก็หลับใน ด้านคนขับไปชนกับป้าย สวนเกษตรอินทรีย์เพชร จินดา ทำให้ได้รับความเสียหายและก็รถ ลงไปอยู่ ข้างทาง รถได้รับความเสียหายอย่างหนัก ไปต่อไม่ได้ ด้านหน้า หม้อน้ำแตก ล้อ ยางแตก ด้านหน้าพังยับ แต่ คนขับและก็ผู้ที่โดยสารมาด้วยไม่ได้รับอันตราย แต่อย่างใด ทำให้ประชาชนด้านข้างรู้สึกแปลกใจว่ารถมาแฮงปานนั้นบ่เป็นหยังไปได้จั่งใด งงกันทั่วหน้าพี่น้อง จักเลามีของดีอิหยัง จบข่าว อ้อ ทะเบียนรถเลาอิหยังฝากถามเลาแหน่เด้อครับเด้อ 100 คูณ 100ไปเลยครับ